กลิ่นควันปืนยังคงลอยปะปนกับหมอกเช้าบนภูเขา เสียงป่าเงียบงัน ราวกับกำลังไว้อาลัยให้กับทุกลมหายใจที่ดับไปในเงามืดของปราสาทหินโบราณ ร่างของเหล่าทหาร ผู้ล้มลงนอนเรียงราย ทั้งที่ยังสวมชุดประจำชาติของตน ศึกได้จบลงแล้ว เราไม่อาจเอาชีวิต ที่ล่วงลับกลับคืนมาได้ แต่เรายังทำสิ่งหนึ่งได้ ให้พวกเขาได้กลับไปบ้านเกิด ให้ครอบครัวได้ทำพิธี ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากฝั่งใดก็ตาม ปราสาทหินโบราณยืนตระหง่านราวกับเป็นพยานเงียบต่อเหตุการณ์ทั้งหมด ผู้นำฝ่ายชนะส่งสัญญาณ ทุกหน่วย ถอยไปด้านหลัง ห้าร้อย เมตรทันที เปิดพื้นที่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเก็บร่างเพื่อนของพวกเขากลับไป อย่าให้มีการลั่นไกโดยไม่จำเป็น จำไว้ เราคือทหาร ไม่ใช่คนไร้จิตใจ เปิดทางให้ทหารฝ่ายตรงข้ามเข้ามา เพื่อเก็บร่างเพื่อนร่วมชาติของพวกเขา กลับไปประกอบพิธีอย่างสมเกียรติ แต่แทนที่พวกเขาจะก้มลงเก็บร่างผู้ล้มตาย
มีคำสั่ง ว่าปราสาทนี้ต้องเป็นของเราเท่านั้น
น้ำเสียงของผู้นำอีกฝ่าย กลับแผ่วต่ำและเต็มไปด้วยเล่ห์กล พวกเขากระจายกำลัง ลอบเคลื่อนเข้าใกล้กำแพงปราสาท หันปลายปืนจ้องเล็ง ราวกับว่าเลือดที่เพิ่งรดแผ่นดินนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงยังไม่เพียงพอ
ผู้พัน พวกมันไม่ได้มาเก็บศพหรอก ดูนั่นสิ มันกระจายกำลังล้อมปราสาทแล้ว ไอ้พวกเนี้ยมันไม่คิดจะหยุดเลย
ความหวังจะเห็นความเป็นมนุษย์ในสายตาของพวกเขาถูกบดขยี้ลงในชั่วพริบตา เหลือเพียงความเงียบงันที่หนักอึ้ง และความจริงอันขมขื่นว่า ศึกครั้งนี้ยังไม่จบสิ้น เราใช้วิธีสันติมาตลอด แต่พวกไม่มีความเป็นมนุษยธรรม ไอ้พวกโจรบ้า เราใช้วิธีสันติกับพวกมันไม่ได้อีกแล้ว
ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป